สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หก แถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบมาใส่ตรงนี้แทน ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเพื่อนๆจะสามารถซื้อประกันภัยรถได้ในราคาตัวแทน คือได้รับส่วนลดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขึ้นอยู่กับบริษัทประกันภัยที่เพื่อนๆเลือกนะครับ ผมกฤษณพงษ์ สุมนาชยานันท์เป็นนายหน้าประกันรถยนต์นะครับ ใบอนุญาตเลขที่ หกห้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นนายหน้าของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัด เลขทะเบียนนิติบุคคลเลขที่ หนึ่งศูนย์ห้า ห้าสามสามหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งสอง ซึ่งทำธุรกิจประกันมานานกว่า สามสิบ ปี มีสาขาบริการทั่วไทยกว่า สี่สิบ สาขา ซึ่งสามารถจะให้เพื่อนๆทำประกันกับบริษัทประกันให้เลือกได้มากกว่า สามสิบห้า บริษัทนะครับ ซึ่งผลงานของบริษัทศรีกรุงจากปีที่แล้วเนี่ยรายได้รวม พันกว่าล้านบาทนะครับ ข้อมูลมาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมีประกันรถทุกชนิดให้เลือกซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรบ ประกันชั้นหนึ่ง ประกันชั้นสอง ประกันชั้นสาม ประกันสองบวก หรือประกันสามบวกนะครับ แล้วก็มีบริการประกันภัยอื่นๆ เช่นประกันอัคคีภัย ประกันเดินทาง ประกันขนส่ง ประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ ประกันภัยสวนทุเรียน ประกันภัยโจรกรรมร้านทอง ประกันภัยผู้เล่นกอล์ฟ ประกันโรคร้ายจากยุง ประกันสัตว์เลี้ยง ประกันแพ้วัคซีนโควิด และประกันวิชา วิชาชีพนะครับ เช่นประกันวิชาชีพแพทย์เป็นต้นนะครับ เพื่อนสามารถเช็คเบี้ยและซื้อประกันภัยรถยนต์ได้สองช่องทางนะครับ ช่องทางแรกคือซื้อผ่านตัวแทนก็คือผ่านผมนะครับ โดยผ่านช่องทาง ไลน์ ซึ่งเอกสารที่ใช้ในการเช็คเบี้ยพรบหรือประกันภัยรถยนต์ ได้แก่สำเนาทะเบียนรถ กรมธรรม์ฉบับเดิมหรือใบเตือนต่ออายุนะครับ ซึ่งในกรณีการซื้อประกันเนี่ยเรา สามารถโอนเข้าบริษัทได้โดยตรงเลยนะครับ โดยไม่ต้องผ่านผมนะครับ ช่องทางที่สองคือซื้อผ่านออนไลน์ด้วยตัวเอง ซึ่งเพื่อนๆสามารถเช็คเบี้ยประกันรถยนต์ได้ด้วยตัวเอง โดยต้องสมัครสมาชิกกันนะครับ ซึ่งถ้าสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ลดพิเศษ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ตลอดเวลานะครับ เจ็ดวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เพียงแต่เพื่อนล็อกอินเข้าลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ กรณีผ่านออนไลน์เพื่อนๆจะลดได้แค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าซื้อผ่านผมคือผ่านตัวแทนเนี่ยจะได้ลดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขึ้นอยู่กับบริษัทที่เพื่อนๆเลือกซื้อนะครับ เช่นวิริยะเนี่ยเราจะได้ลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะซื้อหรือต่อประกันนะครับ ให้ลองมาเปรียบเทียบราคาดูก่อนนะครับ ถ้าของผมไม่ถูกกว่าที่อื่นก็ซื้อที่อื่นได้เลยนะครับ สบายใจได้เลยครับ สำหรับการเช็คเบี้ยก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ต้องเกรงใจสาสามารถเช็คเบี้ยได้เลยนะครับ แล้วก็ผมได้วางลิงก์ต่างๆไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆสนใจในการซื้อประกันในราคาพิเศษก็สามารถโทรหาผมได้โดยตรงก็ได้นะครับ ถ้ามีข้อมูลจะถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ผมกฤษณพงศ์นะครับ หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ก็ได้นะครับ ซึ่ง Line โอ เอ ของผมก็คือ ประกันลดราคาตัวแทนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ตรงนี้ หรือจะ search หาคำว่า แอท หกศูนย์สอง gtqvg มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ซึ่งลิงก์ต่างๆเหล่านี้ผมก็วางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับ สาม ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกันสามสูตรนะครับก็จะได้เลขดับสามเลขแต่ละสูตรดับมาแล้วยี่สิบสามงวดติดต่อกัน เริ่มจากสูตรที่หนึ่งนะครับจะใช้แถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่สิบสี่ สองครั้ง บวกด้วยแถวที่สิบห้าและบวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับสามตัวบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่สามสิบธันวาคมปีหกสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็นสามสิบก็จะได้เลขดับศูนย์ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนงวดที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้าออกหนึ่งห้าเก้า สามไม่มีในสามตัวบนนี้นะครับ ดับสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง หกก็ไม่มีในสามตัวบนนะครับ เพื่อนๆเช็คตามไปด้วยกันเลยนะครับ ตัวตัวเลขฝั่งซ้ายสีน้ำตาลเข้มจะต้องไม่อยู่ในตัวเลขฝั่งขวาสีเขียวเข้มทั้งสามตัวนี้นะครับ หน้านี้ดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้ดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสาม เช็คผลเงื้อหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับคืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกศูนย์เก้าสามนะครับเราได้เลขดับคือเลขสี่ก็ไม่มีในสามตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่ยี่สิบสามติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับสามตัวบน งวดที่สามสิบธันวาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกศูนย์เก้าสามนะครับ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบก็จะได้เลขดับศูนย์ดังนั้นสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับสามตัวบนคือเลขศูนย์นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่สามบวกด้วยแถวที่หก บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด บวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด และบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับสามตัวบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้า ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สามสิบธันวาคมปีหกสี่ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกเป็นสามสิบสี่ก็จะได้เลขดับสี่ เลขท้ายสามตัวบนออกหนึ่งห้าเก้า สี่ไม่มีในสามตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง หนึ่งก็ไม่มีในสามตัวบนนะครับ งวดที่สามก็สี่ก็ไม่มีในสามตัวบนนะครับ เพื่อนๆเช็คตามไปด้วยกันเลยนะครับ หน้านี้ดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้ดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสาม มาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกศูนย์เก้าสามนะครับเราได้เลขดับหกก็ไม่มีในสามตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่ยี่สิบสามติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขดับสอง นั้นสูตรที่สองนี้เราได้เลขดับสามตัวบนคือเลขสองนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่สองบวกด้วยแถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่หก บวกด้วยแถวที่สิบสามและบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับสามตัวบนนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับเริ่มจากงวดที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้า ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สามสิบธันวาคมปีหกสี่ หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบก็จะได้เลขดับศูนย์เลขท้ายสามตัวบนออกหนึ่งห้าเก้า ศูนย์ไม่มีในสามตัวบนนะครับดับสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง เจ็ดก็ไม่มีในสามตัวบน เพื่อนๆเช็คตามไปด้วยกันเลยนะครับ หน้านี้ดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้ดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาที่ออกศูนย์เก้าสามนะครับ ก็ได้เลขดับสองก็ไม่มีในสามตัวบนนะครับดับเป็นยวงวดที่ยี่สิบสามติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขดับสามตัวบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ สี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้าก็จะได้เลขดับเก้าดังนั้นสูตรที่สามนี้เราได้เลขดับสามตัวบนได้แก่เลขเก้านะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขดับสามตัวบนที่ได้ทั้งสามเลขนี้ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเลขเด่นเลขดับที่ผมลงไว้ในช่อง YouTube ของผมนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบนะครับ สำหรับ Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปดหนึ่งสอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกสองช่องทางนี้ก็สามารถ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นช่องทางใหม่ๆที่เราเพื่อนๆจะติดตามช่องผมได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ